คัดคัดคัด
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ก็สวัสดีครับวันนี้ผมนายอัครพัฒน์จารุชัยยงนะครับชื่อเล่นชื่อเคนนะครับก็ ก็บางคนก็น่าอาจจะรู้จักผมมาบ้างแล้วครับก็ผมสอบเข้าโรงเรียน TriamUdom ศึกษาได้ที่หนึ่งสายวิทย์นี้ปีการศึกษานี้นะครับ ผมอยู่ห้องหกห้ามามาเป็นนักเรียนในโครงการพัฒนาศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
ยกมือหน่อยดิ
ผมลงสมัครตำแหน่งกรรมการนักเรียนฝ่ายวิชาการใน ในปีการศึกษาหน้านะครับเบอร์สามนะครับ ก็แน่นอนครับการที่เราจะ ลง สมัครกรรมการนักเรียนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเราต้องตอบคำถามได้สองคำถามนะครับก็คือเมื่อเราได้ตำแหน่งนั้นแล้วเราจะทำอะไรให้โรงเรียนบ้างแล้วก็ เราลงกรรมการนักเรียนเพื่ออะไรนะครับ ในส่วนของผมนะครับคำถามแรกก็คือเป็นกรรมการนักเรียนฝ่ายวิชาการแล้วผมจะทำอะไรเพื่อโรงเรียนบ้างก็ อย่างแรกก็คือโครงการพี่ติวน้องครับก็เพื่อนๆบางคนก็น่าจะเคยมีส่วนร่วมในโครงการนี้มาบ้างแล้วก็คือจะมีรุ่นพี่ม ห้า มาช่วยติวรุ่นน้องม สี่ แต่ว่า ฟังทำไมนะฟังฟังทำไม
ปาบอกว่าเสียงน่ารัก
ฮะไม่ ฮะ เอาเข้าใกล้อ๋อ
มันทำให้แกดูเสียงกังวานขึ้น
ได้ได้
เคนเบสหนักอยู่แล้ว
ได้ได้ได้โอเค
ต่อเลยฮะ
อ๋อพี่ติวน้องก็คือจะเป็นโครงการที่รุ่นพี่ม ห้า มาช่วยติวรุ่นน้องม สี่ แต่ว่าเท่าที่เพื่อนๆบางคนก็อาจจะสังเกตกันว่าในปีการศึกษานี้คือมีโครงการพี่ติวน้องแค่เทอมเดียว ก็สิ่งที่ผมจะทำก็คือในปีการศึกษาหน้าผมก็จะทำให้มันครบสองเทอมแต่ว่าไม่ได้มีแค่โครงการที่จะช่วยรุ่นน้องที่กำลังจะขึ้นมาเป็นม สี่ ในปีการศึกษาหน้าเพียงอย่างเดียวนะครับเราก็จะมี การตั้งเพจ Facebook นะครับเพื่อช่วยในเรื่องด้านวิชาการของเพื่อนในรุ่นเดียวกันด้วยอาจจะมีการแชร์สรุป แชร์สรุปวิชาต่างๆก่อนซัมหรือว่าแชร์แบบฝึกหัดต่างๆด้วยแล้วเราก็ผมพวกผมก็มีทีมงานของผมที่จะช่วยมาเฉลยและตอบคำถามเหล่านี้ให้นะครับ เออแล้วก็คำถามคำถามนึงก็คือเป็นกรรมการนักเรียนทำไม รุ่นพี่ปีที่แล้วรุ่นพี่ที่เป็นกรรมการนักเรียนในปีการศึกษานี้เขาถามให้ทิ้งคำถามมาให้ก็คือทำไมเราต้องเป็นกรรมการนักเรียนในเมื่อ เราเป็นนักเรียนธรรมดาเนี่ยเราก็มีส่วนช่วยเหลือโรงเรียนนี้ได้ คำตอบของผมคือการเป็นนักเรียนเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะสร้างเออ ถึงแม้เราจะสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงโรงเรียนได้แต่มันก็จะเป็นแค่ส่วนน้อย ก็คือเราอาจจะช่วยเสนอสิ่งที่ดีขึ้นได้แต่ว่าเราจะไม่สามารถบริหารส่วนนั้นได้อย่างเต็มที่การที่ขึ้นมาเป็นกรรมการนักเรียนและช่วยและได้ทำงานร่วมกับคนที่ได้รับเลือกจากรุ่นเพื่อนๆมาทำงานด้วยกันจะทำให้การพัฒนา พัฒนาและช่วยเหลือโรงเรียนเนี่ยเป็นไปเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็ สิ่งที่ผมจะทิ้งท้ายไว้นะครับก็คือ สิ่งใดจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันจะต้องมีสองอย่างมาพร้อมกันนะครับ ก็คือเวลาและโอกาสก็ตอนนี้เวลานั้นมาถึงแล้วก็ผมเหลือแค่โอกาสที่เพื่อนๆก็จะหยิบยื่นมาให้นะครับ ก็ขอฝากก็ขอฝากเบอร์สาม